ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนักวิทย์คิดเลขก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอยากจะทราบว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้าด้านนี้เป็น หกสิบสี่ อีกด้านหนึ่งก็จะต้องเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าสองตัวนี้นะคะ เมื่อบวกกันแล้ว จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มหากันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มกันโดยการนำตัวเลขใหญ่นะคะ ก็คือเลข หนึ่งห้า หกสองห้า นะคะ เขียนออกมาแล้วก็นำมาตั้งหารยาวเลยนะคะ หารด้วย หนึ่งร้อย เราก็หารกันตามปกตินะคะ ลบกัน เหลือ ยี่สิบห้า นะคะ ใส่จุดเติมศูนย์ หนึ่งร้อย สอง ได้สองร้อย แล้วก็ห้า ได้ห้าร้อยนะคะ ลบกันได้ศูนย์ โอเค เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เมื่อเราทราบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เราก็ไปหา หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยการนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ได้นะคะ มาเขียนเลย ก็ไปคูณกับ หกสิบสี่ นะคะ การตั้งเลขคูณจุดทศนิยมก็ให้มองว่าเป็นเลขธรรมดาเลยนะคะ ตั้งไปได้เลย คูณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบหก นั่นเอง เราก็คูณกันตามปกติเลยนะคะ ห้า สี่ ยี่สิบ สี่ สอง แปด เก้า สิบ ศูนย์ ทด หนึ่ง หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็จะได้นะคะ อ่า บวกกัน ด้านนี้นะคะ ก็จะได้ ตรงนี้มีจุดทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ หนึ่ง สอง เราก็ต้องนำมาใส่ในคำตอบเลย โดยการนับจุดเข้าไปนะคะ หนึ่ง สอง สอง ตำแหน่ง แล้วก็จุดนะคะ คำตอบตรงนี้ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น นั่นเอง เราก็มาคิดส่วนนี้นะคะ หก ห้า สามสิบ หก สอง สิบสอง สิบห้า ก็บวกกันนะคะ ก็จะได้ได้แล้วนะคะ จะสังเกตว่ามีจุดทศนิยม สอง ตำแหน่งเช่นเคยนะคะ เราก็นับไปเลย หนึ่ง สอง แล้วก็จุด คำตอบด้านนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง สองตัวนี้นะคะ มาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ ก็คือ เท่ากับตัวเลขตั้งต้นของเราที่เรานำไปหารนะคะ นี่เลย หนึ่งห้าหกสองห้า ก็เท่ากันเลยนะคะ ค่ะ เราก็นำคำตอบที่เราหาร แล้วก็นำมาคูณกันเมื่อสักครู่นะคะ มาเขียนได้เลย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น นั่นเอง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ ซึ่งสองตัวนี้นะคะ เมื่อนำมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับตัวใหญ่ตรงนี้นั่นเอง ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับข้อนี้ยังไง
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ